โอเคครับผม วันนี้อยู่กับผมซิบลอสเตอร์นะ สำหรับคลิปที่แล้วผมจะมาบอกวิธีการเลือก staff หรือเลือกผู้ช่วยของเรานะครับผมนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปบอกนะผมอย่าลืมกด sub ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะถ้ากดแล้วหรือพร้อมแล้วไปดูเลยดีกว่านะง่ายๆเลยครับผมสำหรับการที่เราจะเลือก staff ไม่มาดอทถ้าเราจะเลือก staff ง่ายๆครับผมเนี่ย staff นะประมาณนี้ ซึ่งผมจะบอกราคาตรงนี้ก่อน ราคาตรงนี้วิธีการเปลี่ยนง่ายๆครับ ตอนเริ่มแรกมันจะมี ยี่สิบ นะ มี ยี่สิบ แล้วก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆ สูงสุดน่าจะ สามหมื่น นะ มันน่าจะ refresh ได้ประมาณ สิบ ครั้งนะ ถึงมันจะเป็น Robux อย่างงี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกความสามารถง่ายๆเลย แต่ก่อนบอกความสามารถคุณเห็นตรงนี้ขีดสีเหลืองๆ มันคือคล้ายๆความ เขาเรียกว่า rank ผมจะเรียก rank แล้วกันนะ คือหนึ่ง rank อันนี้ก็มีสองขีดก็สอง rank อะไรประมาณนั้นนะผม ซึ่ง rank เยอะมันน่าจะแบบทำงานได้ดีนะเนี่ยแบบเติมสต็อก speed เวลสองอะไรเงี้ยแบบช่วยช่วยเหลืออะไรเงี้ยเวลสองเวลสามอะไรประมาณเนี้ยนะเดี๋ยวผมจะมาบอกแต่ละความสามารถนะครับผมอย่างเช่น คุณเห็นสีแดงตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้คือแคชเชียร์ผม ถ้าแคชเชียร์บางคนแบบเอ้ยผมวางสี่อันได้ไหมสี่สี่ สี่อันห้าอันได้ไหมแบบเออสี่คนห้าคนอะไรเงี้ยแต่คำตอบคือได้ แล้วแต่คุณจะวางร้อยตัวก็ได้นะแต่ว่าต้องใช้เวลนะนะแต่ว่าคือคุณต้องดูองค์ประกอบผม ถ้าร้านคุณใหญ่ แล้วแบบมีรถเข็นเยอะ แล้วใครจะช่วยเราล่ะครับ ใครจะช่วยเราเก็บรถเข็น ใครจะช่วยเราเติมสต็อกนะ แล้วส่วนตรงนี้ ตรงนี้คือรถเข็น ไม่ใช่รถเข็นแบบเอาไว้แบบ เอ่อ เนี่ย ไปใส่รถเข็นอย่างเดียวนะ คือคุณต้องดูตรงนี้ ความสามารถ อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกแต่ละอย่างแล้วกัน ตรงนี้ผมไม่แน่ใจ แต่แนะนำคือเป็นทิปแน่นอนเนี่ย ไอ้บวกกับเพิ่มเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันต่างกันยังไง แต่เนี่ย มันมีคำว่าทิปน่าจะเหมือนกันนะ เนี่ย บิล อันนี้ก็เนี่ย อะไรประมาณเนี้ย แบบเป็นทิปนะ ส่วนตรงนี้ นี่ speed up check out เอ๊ะเขาเรียกว่าจะเรียกเออ check out แล้วกันเนี่ย ประมาณนี้สำหรับผู้ชายสำหรับคุณผู้ชายนะ อืม คือแบบ เก็บตังค์เร็วขึ้น อ่า ประมาณนั้น อันนี้ผมก็ไม่ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าผมมีแค่อันเดียวนะคือแตกต่างจากพวกเลยนะ แต่ว่าแล้วแต่การสุ่มนะ เราจะสุ่มตัวเจอเจอตัวดีๆ นะ ต่อไป คิว แอนด์ เอ คิว แอนด์ เอ ง่ายๆครับผม คิว แอนด์ เอ ก็จะเป็นประมาณตอบคำถาม แต่ว่าคือตอบคำถามธรรมดามันไม่เร้าใจ เขาก็เลยเพิ่มเจ้ากล่องนะ Restock Speed Level สามให้เราเลยนะ ก็คือตอบคำถามไปด้วย แล้วก็ลด แล้วไม่ใช่ แล้วก็เอ่อเพิ่มของนะ ใส่สต็อกเข้าไปด้วย ตรงนี้วิ่งเร็วนะ Movement Speed Level สาม เติมสต็อก แล้วเข็นรถเข็นอีกนะ นะ เติมรถเข็นได้ด้วย เฟี้ยวปะล่ะ แล้วประมาณนี้ก็เหมือนกันนะ นี่ประมาณนี้ นี่รถเข็นประมาณนี้นะผม นี่รูปบนนี้ก็รถเข็นวิ่งไว อ่ะ ส่วนวิธีการจัดง่ายๆครับผม วิธีการจัดของผมจะนับง่ายๆ อ่ะ อย่างเช่น ตรงนี้เป็นสามอัน แคชเชียร์สามอัน สามโต๊ะ ตรงนี้ แล้วทีนี้ต่อไปผมจะนับเลยฮะ คนเติมกล่อง ถ้าร้านเราใหญ่จะใช้เท่าไหร่ แล้วผมนับเลยฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ห้าคน คือตอนเริ่มแรกให้คุณลองใช้ไปก่อนเนี่ย เห็นไหม สต็อกเริ่มหายแล้ว ให้คุณลองใช้ไปก่อน ถ้าสต็อกคุณแบบไม่ลดเลยนะ ก็อย่าเพิ่งไปเออเพิ่มสต็อก เพิ่มคนใส่สต็อกอะไรมากขนาดนั้นนะ แต่ว่าคือพยายามเอ่อเพิ่มอย่างอื่นแทนนะ ที่มันไม่มีขาดหายไป อ่ะ อย่างเช่น ตรงนี้ อ่ะ อันนี้มีห้านะ ต่อไปคนคุย หนึ่ง สอง สาม สามคน อ่ะ ลองดูนะครับผม ถ้าร้านเราคนเยอะ อ่ะ เราต้องมีคนคุยอย่างน้อยประมาณ สามถึงสี่ คน สมมุติถ้าร้านผมปลดล็อกสุดแล้ว คือผมคิดว่าต้องใช้ประมาณ หก คนหรือ เจ็ด คนเลยนะ ประมาณนี้ เนี่ย คนเข็นรถเข็น ถ้าคนมันน้อยเกินไป เนี่ยนะ มันก็จะ ที่จริงอ่ะ ถ้าคนมันน้อยเกินไปอ่ะ เนี่ย มันจะไม่ค่อยมาเติมตรงนี้เลยนะ เนี่ย อย่างตรงนี้เห็นไหม สามสิบ เนี่ย เรา เราต้องคอยไปเติมให้มันตลอดเลยนะ ซึ่งมันน่ารำคาญอ่ะ เออ คือคุณต้องเข้าใจ มันน่ารำคาญ ประมาณนั้นนะครับผม นี่เงี้ย คนรถเข็นเสร็จแล้วนะ เติมสต็อกเสร็จแล้วนะครับผม ง่ายๆแล้วผม แค่นี้เอง แต่ว่าสำหรับคนเข็นรถเข็นนะ ผมจะใช้ หนึ่ง สอง สาม สามคนนะผม แต่ว่าคนเข็นรถเข็นของผมจะมีเจ้าตัวเติมสต็อกไปด้วยนะ นี่ ประมาณนี้ ว่าคนตอบ คิว แอนด์ เอ ไว เอ๊ะ ตอบ คิว แอนด์ เอ ด้วย แล้วก็เดินไวไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะ เออ ประมาณนั้นนะ คือวิธีการจัด STAFF ง่ายๆของผมประมาณนี้ คือลองเอามาแบบ เอา เออเศษ เศษของร้านนะ แบบมันกว้างเท่าไหร่อย่างเงี้ย มัน อ่ะ สมมติมีห้าส่วน ผมควรใช้เท่าไหร่ อย่างเช่น แคชเชียร์หนึ่งส่วน อ่ะ คนตอบคำถามหนึ่งส่วน อะไรเงี้ย ขี่รถเข็น เอ่อ สองส่วน อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม เติมสต็อกหนึ่งส่วน อะไรประมาณเนี้ย คือผมจะแบ่งไว้เลยนะครับผม ซึ่งคลิปก่อนที่ผมบอกว่าถ้าทำห่างกันมันจะลดช่วยลดแบบจำนวนสต็อกลดไปเยอะหน่อยนะ เพราะว่ามันต้องเสียเวลาเดิน พวก STAFF มันก็มีหน้าที่ที่จะทำงานได้ดีขึ้นนะ แบบคอยเติมได้หน่อยนะ ก็ยังดี แต่ว่าพอดีเพื่อนแบบ เออ ทำไมถึงแบบทำ ทำให้ร้านมันดูโล่งๆ อ่ะ จัดแม่งเลยรวมกันอย่างเงี้ยนะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะผม ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ด้วยนะผม เพื่อให้ผมทำคลิปต่อ ต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่รู้แหละว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรต่อ เพราะว่ามันหมดแล้วนะครับผม สำหรับ เอ่อ ถ้ามันมีการอัปเดตขึ้นมาผมจะมาสอนละกันนะ ว่ามันมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะ ผมก็จะสอนเล่นคร่าวๆประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ